ดีครับ วันนี้มารีวิวปืนยิงหนังสติ๊ก 16 แรงดึงนะจ๊ะ 16 แรงดึงราคาพิเศษครับ ราคาพิเศษนะครับ 1,550 ซึ่งรุ่นนี้เป็น 16 แรงดึงตัวรองท็อปนะครับ ได้แถมยาง 2 ชุดนะครับ ยางยิง 2 ชุดยางยิงปลา 1 ชุด เลเซอร์ 1 อัน ลูกกระสุน 100 นัดนะครับ ลูกกระสุนนะครับ ใส่ถุงกับใส่กล่องแล้วแต่นะฮะ100 นัดแล้วก็ลูกกุญแจรักษา3 อันนะครับ ยางยิง2 ชุดแล้วก็เป็นหัวอันลอยนะครับ สวยมากนะครับ หัวอันลอย เป็น 16 แรงดึงรองท็อปนะครับ แล้วก็มีแถมเลเซอร์ นะฮะเลเซอร์ แล้วก็มีขายึดมี2แบบนะครับบางรุ่นแล้วแต่รุ่นนะครับ มันมีเรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าทางทีมบางทีก็ส่งมาแบบนี้ทางทีมก็บางทีก็ส่งมาแบบนี้นะครับมันมี2แบบนะครับ ราคา 1,550 สนใจติดต่อ 0808860116 ครับ แล้วก็ท้ายอันนี้ถอดได้นะครับ ถอดได้แล้วก็ใส่น็อตกลับไปน็อต2ตัวเองนะฮะท้ายนี้ถอดได้เก็บสบายนะครับนะครับแล้วก็ใส่กลับไปน็อตแค่2ตัวเองนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ